สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในรอบที่ สี่ กันนะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปรากฏว่าบอร์นมัธชนะสวอนซีไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์นะคะ โดยบอร์นมัธได้ประตูจากลอยเคลลี่นาทีที่ เจ็ด อเล็กซ์สกอตนาทีที่ สิบ หลุยส์เซนิสเตรานาทีที่ สิบสี่ เดวิดบรูคส์นาทีที่ สามสิบห้า และโดมินิกโซลังเก้ในนาทีที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ขณะที่คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริสตอลซิตี้เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ขณะที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะคะเสมอกับโคเวนทรี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เชลซีค่ะเสมอกับแอสตันวิลล่าไร้สกอร์นะคะ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยซิตี้ได้ประตูจากนาธานอาเก้ในนาทีที่ แปดสิบแปด ค่ะ ส่วนคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลงสนามกัน หก คู่นะคะ คู่แรก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที อิปสวิชพบกับเมสโตนยูไนเต็ด ส่วน ยี่สิบสองนาฬิกาตรงเนี่ยลงสนามพร้อมกัน สี่ คู่ค่ะ เอเวอร์ตันพบกับลูตันทาวน์ เลสเตอร์ซิตี้พบกับเบอร์มิงแฮม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับไบรตัน ลีดยูไนเต็ดพบกับพลีมัธ ส่วนคู่ดึก สองนาฬิกานะคะ ฟูแล่มพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ขณะที่คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงสนามกัน สี่ คู่ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นคิวของเวสต์บรอมพบกับวูฟแฮมตันค่ะ ส่วนวัตฟอร์ดพบกับเซาท์แฮมตันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากนั้นลิเวอร์พูลจะพบกับนอริชซิตี้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และนิวพอร์ตเคาน์ตี้จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบล็กเบิร์นโรเวอร์สพบกับเร็กซ์แฮมนะคะในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้นะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ